ตุ๊กกี้สุดารัตน์ขอจบดราม่ากรณียูทูบเบอร์บุกสัมภาษณ์พ่อแม่ที่บ้าน หลังจากที่ลูกของคู่กรณีติดต่อมาขอโทษแทนพ่อ จากกรณีที่มียูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งได้บุกไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของตุ๊กกี้ที่บ้าน โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากเธอนะครับ จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรง ถึงขั้นที่จะมีการฟ้องร้องกันนั้นนะครับ ต่อมาทางยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ไลฟ์เล่าความจริงพร้อมกับขอโทษตุ๊กกี้ผ่านทางไลฟ์นะครับ แต่ตุ๊กกี้ก็ได้ไลฟ์โต้กลับไปว่าทำไมไม่ติดต่อมาคุยกับเธอโดยตรง การไลฟ์แบบนั้นทำให้แฟนคลับของยูทูบเบอร์ท่านนี้เนี่ยมาโจมตีเธอหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป และเธอก็ยังคงยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายกับยูทูบเบอร์ท่านนี้เช่นเดิม ล่าสุดตุ๊กกี้ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งผ่านทาง Facebook ตุ๊กกี้สุดารัตน์โดยเธอได้โพสต์แบบนี้ครับว่าตามนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตุ๊กกี้ได้รับการติดต่อจากบุคคลสี่ท่าน ซึ่งแจ้งว่าเป็นบุตรของคู่กรณี มีใจความประมาณว่าขอโทษแทนพ่อที่ได้เข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงมาถ่ายคลิปลงโซเชียล โดยไม่ปรึกษาและขออนุญาต ซึ่งรับผิดทุกอย่าง รวมถึงได้พูดคุยทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยคุณพ่อรู้แล้วว่าทำผิดจริง จึงขอติดต่อขอเคลียร์ใจ และแจ้งว่าเข้าใจความรู้สึกตุ๊กกี้ และเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นลูกทุกอย่าง จึงได้ปรึกษากันในครอบครัว จึงติดต่อมาขอโทษ และขอรับผิดแทนพ่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก หลังจากที่ได้สนทนาจบ ตุ๊กกี้สัมผัสได้ถึงความรักความกตัญญูที่ลูกมีต่อพ่อแม่ ปกป้องพ่อแม่และห่วงใยพ่อ ตุ๊กกี้ซึ่งเป็นลูกเหมือนกัน รักเทิดทูนพ่อและแม่ยิ่งกว่าชีวิต เข้าใจหัวอกของคนเป็นลูกดี สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เข้ามาขอโทษแทนแล้ว จากนี้ทุกที่ขอยุติเรื่องราวทั้งหมด แฮชแท็ก ให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สังคม แฮชแท็ก เป็นกรณีศึกษาในโลกมนุษย์ แฮชแท็ก นี่แหละหัวอกลูกที่มีความรักต่อบิดามารดา แฮชแท็ก จากการลบคลิปต้นเรื่องขอยุติ แต่คอมเมนต์อื่นก็ว่าไปตามกรณีและเป็นคนๆไปจากลูกถึงลูก และหลังจากที่ตุ๊กกี้ได้โพสต์ออกไปมีทั้งคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาชื่นชมเธอเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าการให้อภัยยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญ และก็ทำให้สังคมนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าดราม่าในครั้งนี้ก็จบลงได้ด้วยดีครับ